สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว การหุ้มแผงประตู และหุ้มเบาะเกรดพรีเมียมเนื้อหนา นี่ครับการหุ้มที่ตึงสวยงาม ครับเราหุ้มหมดทุกชิ้นเลยนะครับ เราจะแกะออกมาหุ้มนี่ครับเบาะหลัง นี่ครับแผงประตูของเดิม ที่ ย่นจะหลุดแบบนี้นะครับ นี่ครับคือรถ HONDA Civic Dimension นะครับ ส่วนมากเก่าๆแล้วแผงประตูก็จะย่นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราเริ่มหุ้มเสร็จเป็นบางส่วนนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับคู่นี้เสร็จแล้วนะครับหุ้มเสร็จแล้วนะครับ สวยงามครับเรียบร้อยครับ เบาะก็หุ้มเสร็จเป็นบางตัวแล้วนะครับ นี่ครับช่างของเรา กำลังหุ้มแผงประตูครับ ครับ งานที่ปานีตครับ ต้องใช้ฝีมือ นี่ครับ หัวหมอน เบาะคู่หน้า หุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับงานตึงแบบนี้นะครับ เนื้อเบาะของเราหนานะครับ นี่ครับ ต้องแกะ ตัวประกบ ตัวล็อกออกแล้วก็สอดผ้า ล็อกเข้าไปใต้เบาะเพื่อให้ เบาะ ด้านล่าง ด้านบน ชิ้นรองนั่ง ตึง เรียบร้อยครับ นี่ครับแผงประตูที่เราหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเบาะคู่หน้าก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เกรดพรีเมียมครับเนื้อเบาะหนาใช้งานทนครับ หุ้มออกมาแล้วสวยแบบนี้ทุกคันนะครับ ครับ สนใจ ที่จะหุ้มเบาะหรือแผงประตู ย่นหลุด มาสอบถามที่เราได้นะครับ บุญรอดซาวประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ ครับดูงานครับงานเรียบร้อยงานสวยงามหุ้มตึง เพราะเราถอด เบาะออกมาประกอบด้านนอกนะครับ ครับนี่ครับเป็นไงครับงานออกมาเรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านเจ้าของรถ Honda ที่มาทั้งติดฟิล์ม ติดเครื่องเสียงและหุ้มเบาะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆ